สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel lose ez นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox X Honkaistarrail นั่นเอง ซึ่งนะครับทุกคนสำหรับเกม Honkaistarrail นะครับก็เป็นเกมแนว RPG Fantasy Galaxy Multi Platform ใหม่จากทางค่าย HoYoverse นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับทุกคนสำหรับในเกมนี้นะครับตัวผู้เล่นนะครับจะได้ผจญภัยในอวกาศ สัมผัสประสบการณ์เกมแนว Turn-Based ใหม่และตัวละคร ACG ที่มีเสน่ห์นะครับผมและในตอนนี้นะครับเราสามารถมาสัมผัสเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของปี 2023 ได้บน Roblox แล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าบันเทิงสุดๆนะครับผมซึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันว่าในเกมนี้นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนเริ่มแรกนะครับผมเราก็จะได้มาเป็นในส่วนของตัวละครด้วยนะครับผม1ตัวนะครับทุกคนก็จะมีทั้งหมด5ตัวนะสำหรับตัวละครตรงนี้แต่เราจะได้แค่1ตัวนะครับเราก็จะได้มาเป็นปอมปอมนั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับตอนเราได้มาเราก็จะได้เป็น0ดาวเนาะแต่ตอนนี้นะครับของพี่ท็อปนะครับพี่ท็อปก็อัปเกรดเป็น2ดาวนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าช่ำชองมากสำหรับเกมแนวนี้ชอบสุดๆนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นนะเราต้องใส่ในส่วนของตัวละครตัวนี้ไปก่อนละกันนะครับทุกคนและก็นะครับยังเหลืออีก4ตัวนะครับที่พี่ท็อปยังไม่มีเดี๋ยวเราไปหากันนะครับทุกคนบอกเลยว่าหาง่ายมากๆนะครับผมเพียงแค่เรานะครับจัดการในส่วนของ monster พวกนี้นะครับฟาดเลยปอมปอมลูกพ่อปอมปอมฟาดเลยลูกจัดมันเอ้ยของแท้บอกเลยตอนนี้นะครับพลังโจมตีของพี่ท็อปนะครับ210ล้านนะครับผมเยอะมากนะครับทุกคนแต่นะครับผมที่เยอะแบบนี้เพราะว่า พี่เนี่ยมาสิงในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนเพราะว่าผมชอบเกมแนวนี้มากนะครับผมก็คือนะครับเราสามารถจัดการ monster นะครับและก็เราก็จะได้รับเป็นในส่วนของเครดิตตรงนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคน บอกเลยว่าได้เยอะมากๆนะในส่วนของตัวเครดิตเนี่ยและก็ตอนนี้นะครับในส่วนของตัวเครดิตนะครับพี่ท็อปก็มีอยู่ประมาณ800ล้านนะครับผม800ล้านฮะแต่นะครับผมมันหาง่ายมากนะครับผมเราก็เพียงแค่ตี monster นะครับแล้วก็ฝ่าด่านไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะครับก็มีทั้งหมด4ด่านนะครับทุกคนบอกเลยว่าเล่นกันนี่สนุกมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอสด่านแรกนะครับผมแล้วก็มาจัดการ monster นะครับแล้วก็เก็บสะสมพลังโจมตีไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเพียงแค่เราฟาด monster พวกนี้นะครับพลังโจมตีเราก็จะขึ้นรัวๆรัวๆนะครับทุกคนบอกเลยว่ารัวๆนะครับผมสนุกสุดๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีเป็นในส่วนของ free potion ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนนี่ รับไปเลยได้ lucky potion นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปใช้ potion กันเลยดีกว่านะครับผมก็มี lucky potion ตรงนี้อยู่เนาะในส่วนของตัว lucky potion เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าใช้แล้วก็จะได้อะไรเนาะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่น่าจะเพิ่มความโชคดีเนาะเพราะว่า ตามตัวมันนั่นแหละนะครับก็ตรงตัวเลย lucky นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมมีอยู่นะครับเป็น double potion นะครับเครดิตเนาะเป็นเราตีนะครับแล้วก็จะได้เครดิตเพิ่มนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็น player speed นะครับก็เพิ่ม speed ทำให้ตัววิ่งไวขึ้นนี่บันเทิงบันเทิงสุดๆและก็ตรงนี้นะครับจะมีเรียกได้ว่าคล้ายๆกับแบบว่าสล็อตอะไรสักอย่างนะครับทุกคนเราก็สามารถมาเสี่ยงโชคได้นะตรงนี้ หมุนไปขอตอง7ได้หรือเปล่า ยังไงตอง7โอ้ยไม่ได้ตอง7แล้วนะครับทุกคนถ้าเราได้ตอง7ตรงนี้นะครับเราก็จะได้รับเป็นในส่วนของ Stellar Jade นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับ Stellar Jade พี่ท็อปก็มีอยู่ประมาณ 19,000 เนาะก็เยอะมากนะครับและก็ครับผมหลังจากนะครับที่เราจัดการบอสตรงนี้ได้แล้วนะครับเราก็จะปลดล็อกโลกใหม่นั่นเองนี่ โลกที่2นะครับผมเอ้ยบอกเลยเตะกันมันเตะกันมันมากนะครับและก็ตรงนี้นะครับเราสามารถอัปเกรด part ได้นะก็สะสม Stellar Jade นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมจะไม่เปิดตรงนี้ก่อนนะผมขออนุญาตไปจัดตัวละครก่อนละกันนะครับทุกคนและก็นะครับในส่วนของโลกนะครับผมที่2เนาะก็จะมีการอัปเกรดดาวตรงนี้นั่นเองนะครับสามารถเพิ่มความสามารถและก็อะไรต่างๆให้สัตว์เลี้ยงของเราได้นะผมขอเรียกว่าสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับทุกคนแต่มันเป็นตัวละครนะ และก็ตรงนี้นะครับผมจะมีกาชา ตรงนี้เป็นกาชานะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ท็อปเปิดให้ดูแล้วกัน แค่ 150,000 เครดิตเอง แค่นั้นเองนะครับทุกคนและก็นะครับผมโลกที่2นะครับเราก็สามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะเราสุ่มกาชามานะครับเดี๋ยวพี่ท็อปไปทำให้ดูเราต้องทำตั้งแต่โลกแรกนะนี่ จัดไป เราสามารถอัปเกรดได้นะครับผมนี่ตึงๆเลย4ชิ้นจะได้อัปเกรดติด 100% นะแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าชิ้นเดียวเรามาลองดูกัน ในส่วนของตัวผมนะผมไม่แนะนำมาให้อัปเกรดชิ้นเดียว มันแทบไม่มีโอกาสติดเลยเว้ยลองดู เนี่ยคือแบบตีบวกผมขอเรียกว่าตีบวกแล้วกันเฮ้ยติดเว้ยเฮ้ยติดนะฮะขอลอง2ชิ้นหน่อยแล้วกัน แต่ผมคิดว่า2ชิ้นผมไม่น่าจะติดนะ เห็นไหมผมไม่ค่อยมีดวงกับการตีบวกอะไรพวกนี้ไว้ทุกคนโอเคนะครับผมหลังจากนะครับที่เราสุ่มต่างๆมาแล้วนะครับแล้วก็เราเก็บรวบรวม Stellar Jade ได้แล้วเนาะเราสามารถมาจัดในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ รถอ่ะนะครับผมนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็พูดไม่ถูกอ่ะมันเป็นรถปะใช่ไหมผมเขาเรียกว่ารถละกันนะครับผมอุปกรณ์ขับขี่นะครับก็เราสามารถมาจัดได้นะในราคา 1,000 Stellar Jade นั่นเองนะครับทุกคนและก็โลกที่2นะครับเราสามารถเสี่ยงโชคได้อีกแล้วนะครับ เราเสียเครดิต3ล้านนะครับผม 3M ก็รางวัลสูงสุดเนาะเป็น super jackpot นะครับก็จะได้รับ 2,000 Stellar Jade นั่นเองเฮ้ย 2,000 เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวโอ้โหได้ 600ก็เยอะแล้วนะผมจะบอกให้เพราะว่าในส่วนของ สล็อตตรงนั้นนะครับเราสามารถเล่นได้ทุกๆ10นาทีหรือเปล่านะ ใช่นะครับผมสามารถเล่นได้ทุกๆ10นาทีแล้วก็หลังจากที่เราผ่านโลก2แล้วก็ตีบอสโลก2ไปแล้วเนาะเราสามารถปลดล็อกโลกที่3ได้นั่นเองซึ่งนะครับโลกที่3นี่โหบอกเลยว่าบันเทิงสุดๆนะครับการสุ่มกาชาครั้งหนึ่งนะครับ150ล้านเครดิตนะครับทุกคนนี่นะครับลองสุ่มให้ดูละกันนะครับบอกเลยว่าสุดๆนะฮะแล้วก็นะครับโลกที่3เราสามารถเพิ่ม skill ให้สัตว์เลี้ยงได้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็โลกที่3ก็มีเช่นกันนะครับมีทุกโลกเลยตรงนี้โลกที่3นี่แพงมาก 3,000 ล้านเครดิตนะครับทุกคนโอ้โห ตอนนี้ผมเหลือ600นะครับทุกคนแต่นะครับในแต่ละเมืองนะครับเราสามารถตีในส่วนของ monster นะครับแล้วก็จะได้รับเครดิตเพิ่มด้วยนะครับทุกคนในแต่ละเมืองเนาะเมืองนี้นะครับได้หลักร้อยล้านนะครับผมลองมาแล้วนะครับทุกคนได้หลักร้อยล้านเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าตีกันมันมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ท็อปนะครับพาไปจัดสัตว์เลี้ยงใหม่ก่อนละกันนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับในส่วนของตัวพี่เนาะขาดสัตว์เลี้ยงนะครับอีก4ตัวใช่ไหมไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปจัดสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับผมเราต้องไป teleport ก่อนละกัน มันอยู่ตรงมุมนู้นนะครับ teleport ก็วิ่งเลยวิ่ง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 เฮ้ยตรงนี้ก็มี free potion เช่นกันนะครับทุกคน ไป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 วิ่ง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 เข้าไปเลย โอเคตอนนี้นะครับก็สามารถจัดตัวละครได้นะผมขอจัดเป็นเบลดละกันนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครนะครับก็จะมีทั้งหมด5ตัวนะตอนนี้ก็มีปอมปอมแล้วก็มีมาสแล้วก็เบลดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้สปาร์เคิลแล้วก็อันนี้แบล็กสวอนนั่นเองนะครับทุกคนผมขอจัดเป็นเบลดละกันนะครับทุกคน unlock ไปเลยนี่เราได้มาแล้วนะครับโอ้โห Stellar Jade ผมนี่ลดลงมาเหลือ10,000เลยนะครับทุกคนตอนนี้ ไหนเบลดเอ้ยเราต้อง add นะครับผมแล้วก็เราสามารถ transform ได้ด้วยนะนี่ผม transform เป็นตัวเบลดละเห็นไหมเอ้ยโคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ เท่จัดเท่จัดแต่ขอเป็นตัวละครผมดีกว่านะครับเดี๋ยวหลอนเดี๋ยวหลอนเดี๋ยวหลอนนะครับทุกคนอ่ะเรา untransform ไปก่อนแล้วกันตอนนี้นะครับผมสามารถพาสัตว์เลี้ยงได้2ตัวเนาะแต่เราก็สามารถอัปเกรด part นะครับเพื่อพาสัตว์เลี้ยงได้ครบเลย5ตัวนะครับทุกคนตอนนี้เหลือ 12,000 ใช่ไหมผมขอจัดตรงนี้แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวขอจัดเป็นตัว Sparkle ดีกว่านะครับแพงกว่าน่าจะโหดกว่านะครับทุกคนโอเคตอนนี้ผมเหลือ Stellar Jade อยู่ทั้งหมด 7,000 นะขอไปจัด part แล้วกันเราต้อง warp นะครับไปที่ พินาโคนี่ดีกว่านะ เฮ้ยไป เมืองที่2ดีกว่านะครับทุกคนเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเมืองนี้ไปเมืองที่2แล้วก็เราก็มาอัปเกรด part นะครับขออนุญาตอัปเกรด part เพื่อเพิ่มในส่วนของตัว team member ดีกว่านะครับทุกคนโอเคอัปเกรด part ไป
Nope.
ผมอัพเป็น2คนเลยนะแล้วก็เรามาที่ character นะครับแล้วก็ไป พาสปาร์เคิลไปนะครับทุกคนเอ้ย โอเคเราพาสปาร์เคิลไปก่อนแล้วกัน add ไปโอเคนี่3ตัวแล้ว บอกเลยตึงๆลองดูฟาดมัน เอาทีเดียวโอ้โหตุยเลยเราต้องไปลองโลก3ไว้ทุกคนโลก3โลก3โลก3ตีครั้งละกี่ล้านโอ้โห บอกเลยบันเทิงนะครับทุกคนดูบันเทิงฝุดๆโอ้โหอย่างแจ่มอย่างแจ่มโอเคทุกคนเดี๋ยวนะครับพี่ท็อปลองอัปเกรดในส่วนของตัวละครหน่อยละกันอ้าว ตรงนี้ยังไม่ได้นะเราต้องไปเพิ่มดาวก่อนนะครับทุกคน ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าต้องเพิ่มดาวก่อนนะครับถึงจะสามารถเพิ่ม skill ตัวละครได้นะ สำเร็จไหม โอเคสำเร็จนะครับทุกคนAsset 1นะครับผมโอเคมาเพิ่มดาว ครั้งที่2สำเร็จหรือเปล่าจ๊ะ โอ้โหไม่สำเร็จอ่ะ fail อ่ะ โอเคอีกทีนึง ได้ไหมโอเค2ดาวแล้วนะครับสำหรับเบลดของเราไปทุกคนเราลองไปเพิ่ม skill ให้เบลดหน่อยดีกว่านะครับเรากดในส่วนของตีบวกไปเลยไหมหรือว่าขอดูก่อน สามารถดูได้นะว่าเราสามารถได้ option เสริมอะไรบ้างนะโอเคสิ่งที่ผมต้องการก็คือ Assassin นะเราจัด Assassin ขอ Assassin Blade Assassin ลูก โอ้โหคีบวก1อ่ะ โอ้โหคีมันกากมากเลยนะไหน skill อะ มันไม่บวก skill อะผมจะโอ้โหผมกำลังจะตุยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหมวดต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะบอกเลยว่ามีให้เล่นเยอะมากนะครับทุกคนดูดิโอ้โห อย่างเยอะนะฮะ มาเป็นฝูงเลยนะครับผมคนคนนี้ แล้วก็นะครับผมพี่ท็อปนะครับติดอันดับทุกบอร์ดนะบอกเลยว่าทุกบอร์ดนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อบอร์ดนี้ก็ติดนะผมติดทุกบอร์ดเลยก็ว่าได้เอ้ยเดี๋ยวบอร์ดนี้ผมไม่ติดได้อย่างไร เฮ้ย ไม่ใช่แล้วโอเคครับทุกคนก็ที่พี่ท็อปบอกไปตอนแรกนะครับว่าในเกม Honkaistarrail นะครับจะมี2โซนแบ่งออกด้วยกันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งนะครับในโซนแรกก็จะเป็นโซนโรงแรมก็คือจะเป็นโซนปลอดภัยก็คือที่พี่ท็อปยืนอยู่นั่นเองเนาะหลังจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นโซนปลอดภัยหมดเลยเนาะเป็นโซนโรงแรมนะครับและก็โซนที่2นะครับเป็นโซนต่อสู้ก็คือหลังจากตรงนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมี monster ด้วยกัน4รูปแบบนะครับก็ monster นี้นะครับขอเรียกว่า monster จิ๋วแล้วกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น monster ระดับกลางอันนี้ก็จะเป็น monster ระดับ elite นะครับผมเรียกว่าบอส elite ก็ได้นะและก็อันนี้จะเป็นบอสด่านนะครับทุกคนนี่เลยเป็นอะไรเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนก็คือนะครับถ้าเราผ่านบอสด่านไปได้นะครับเราก็จะสามารถเลือกไปด่านต่อไปได้นั่นเองแต่ในการปลดล็อกด่านต่อไปนะครับเราต้องใช้เครดิตในการปลดล็อกหลังจากที่เราตีบอสด่านได้แล้วนะเราก็จะได้รับรางวัลเป็นเครดิตด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ท็อปไปตีบอสด่านให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปยกตัวอย่างให้ดูนะครับทุกคนแต่ไอตัวแรกผมขออนุญาตไม่ตีนะเพราะว่ามันจะง่ายเกินไปขออนุญาตนี่เลยตีอาเจดีกว่านะโคโคเลียอะกด challenge ไปเลยโอเคตีเลยลูกพ่อ
Nope.
ตีเลยลูกพ่อ และคือผมพูดไม่ทันจบ คือเจโคโคเลียผมตุยไปแล้วอะไรกันครับเนี่ยโอเคก็หลังจากเราผ่านมาแล้วนะครับเราก็จะได้รับรางวัลตรงนี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าได้เยอะมากนะครับผมและก็นะครับสำหรับในส่วนของบอส elite ตรงนี้เนาะก็ได้รางวัลเยอะเช่นกันนะครับก็คือเรียงลำดับนั่นแหละนะครับทุกคนจากง่ายไปมากเนาะและก็จากน้อยไปมากนั่นแหละนะครับทุกคนพูดง่ายๆว่าเล่นกันเพลินๆนั่นเองนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มขออนุญาตสุ่มได้เวลาสุ่มแล้วสิได้เวลาสุ่มแล้วสิ ยังไงยังไงยังไงอาจารย์เอ๋ ขอเลข7 2ตัวก็ได้โอ้โหได้100 Stellar 7ตอนนี้นะครับผมได้กลายเป็นสุลต่านในเกม Roblox แล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมีเงินในเกม Roblox นะครับ 14,000 ล้านนะครับผม 14.31B นะครับทุกคนนั่นก็คือตัวเลข 14,000 ล้านนั่นเองนะครับทุกคนผมมีเงินในเกม Roblox X Honkaistarrail 14,000 ล้านครับผมบอกได้คำเดียวว่าโคตรตึงในเมื่อนะครับผมเงิน 14,000 ล้านมันมาอยู่กับผม บอกเลยว่าสายกาชาแบบผมก็ต้องจัดแล้วนะฮะกาชาครั้งละ150 ล้านนั่นเองนะครับทุกคน
Nope.
จัดเลยละกันอันดับแรกนะผมไม่ต้องการ3ชิ้นด้านบนเราก็สามารถเลือกออกได้นั่นเองอาจัดไปทุกคนสุ่มเลยละกัน ยังไงจ๊ะ เฮ้ยได้ epic ไว้เฮ้ย และคือผมสุ่มกาชาอยู่แต่ลูกน้องผมนี่ทำงานดีมากนะยังฟาร์มตังให้ผมอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนมันจะไม่ได้อะไรเลยอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ดีกว่านะครับทุกคนเผื่อมันจะมีของดีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนไปทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะครับเร่ง speed กันเลยดีกว่านะครับผมจัดไป โอเคทุกคนตอนนี้ครับผมก็ได้กลายเป็นยาจกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับได้สุ่มจนเครดิตหมดตัวแล้วนะครับทุกคนไม่มีเงินในเกมเหลือแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่100 กว่าล้านก็คือสุ่มไม่ได้แล้วนะครับทุกคนและก็ครับผมเดี๋ยวเราไปดูของที่เราได้มาดีกว่านะว่าได้อะไรมาบ้างเฮ้ย แจมอยู่นะได้ Legendary มา1ชิ้นนะครับทุกคนก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแล้วก็ได้ Epic มาประมาณ4ชิ้นนะครับทุกคนเฮ้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่นะครับเดี๋ยวเอาพวกนี้ไปตีบวกต่ออยู่ดีนะครับทุกคนในอนาคตนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งตีบวกนะครับเพิ่มดาวให้ในส่วนของอุปกรณ์ของเราเนาะเราก็จะเทพขึ้นนั่นเองซึ่งนะครับในส่วนของ Legendary ที่เราได้มานะครับก็เป็นชิ้นนี้เพิ่ม damage นะครับผม 193 เท่านั่นเอง บอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับผมโอ้โหอยากได้สีทองมากเลยไม่รู้ว่าสีทองจะเพิ่มสักเท่าไหร่นะครับขนาดสีม่วงก็แจ่มแล้วนะครับสีทองจะขนาดไหนนะครับทุกคนโอ้โหถือว่ายังแจ่มนะครับทุกคนบอกเลยว่าแจ่มสุดๆนะฮะและก็นะครับสำหรับตรงนี้นะก็จะมีเป็นมินิเกมด้วยนะครับผมบอกเลยว่าผมนี่ทำเวลาได้เร็วที่สุดในเกมนะ3 นาที 30 วินาทีโอ้โหบอกเลยของแท้นะฮะแหมยืนที่หนึ่งแบบหล่อๆนะครับทุกคนสำหรับการเล่นมินิเกมนะครับเราก็จะได้รับรางวัลด้วยนะไปเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนิดนึงละกันนะครับผม เล่นง่ายนะเล่นง่ายนะเล่นง่ายมากเล่นง่ายมากบอกเลยว่าง่ายมากแต่ผมพลาดบ่อยไปนิดนึงนะครับทุกคนโอเค เล่นให้ดูเล่นให้ดูนี่เราก็จะได้รับ potion ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนไปกันต่อไปกันต่อโดดฮะก็สำหรับในส่วนของด่านมินิเกมนะครับก็จะมีทั้งหมด58ด่านนะครับทุกคนคือเราเล่นแบบเรื่อยๆได้นะแต่ว่าด่านนี้สำหรับผมมันยากมากนะไอ้ด่านนี้สำหรับผมคือแบบยากสุดๆยากสุดๆเนี่ยเห็นไหมมันยากมากสำหรับผมเนี่ยคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมคือมันยากมาก ไอ้ตรงเนี้ย คือผมพลาดบ่อยมากนะครับทุกคน เฮ้ยผมจะไม่เล่นมันแล้วเนี่ยผมจะไม่เล่นแล้วไอ้ด่านเนี้ยเนี่ยผมแบบหัวร้อนหลายรอบแล้ว เนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้ตั้งใจนะแต่แบบมันยากอ่ะเห็นปะมันยากมากนะด่านเนี้ย เฮ้ยมันจะไม่ผ่านจริงหรอขนาดตอนผมเล่นครั้งแรกนะผมก็แบบโอ้โห งงแบบกับตรงนี้อยู่แบบนานมากนะทุกคนเป็น10 นาทีเลยก็ว่าได้อะด่านตรงนี้ยากนิดนึงนะ คือถ้าวิ่งไม่ทันนี่เตรียมตัวร่วงนะฮะไปทุกคนวิ่งครับผมวิ่ง เขาเรียกว่าเล่นให้น้องดูนะทุกคนนี่เล่นให้น้องๆดู เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็สามารถวิ่งด้านบนได้นะจะได้ทำเวลาไวๆนะครับทุกคนเราสามารถกระโดดขึ้นข้างบนแบบนี้ได้แล้วก็ไปต่อยาวๆเลยนะฮะแล้วก็อันนี้วิ่งนี้วิ่งบอกเลยเซียนแล้วนะครับผมเล่นจนเซียนนะฮะไม่งั้นจะได้ที่หนึ่งได้อย่างไรเอาวิ่งเอาวิ่งฮะวิ่งฮะเอา วิ่ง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 เอาพลาดเอา อะไรกันครับเนี่ย เอาเมื่อกี้ไม่โดนนะเกมแกล้งผมโดนเกมแกล้งเอา เฮ้อ ผมโดนเกมแกล้งนะฮะตอนนี้ไปทุกคนวิ่ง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  อันนี้ก็เราสามารถวิ่งแบบนี้ได้เลยเอ้า เหมือนแบบเกมแกล้งอ่ะตอนผมไม่อัดคลิปนี่คือแบบว่าผ่านฉลุยนะ บอกเลยผ่านฉลุย วิ่งแฮะวิ่งแฮะ วิ่งแฮะวิ่งแฮะวิ่งแฮะ วิ่งครับผมวิ่งวิ่งวิ่งยาวๆไปยาวๆด่านนี้ยากนะผมบอกเลยถ้ากิน potion นะจะยากมากนะด่านนี้ไปวิ่งดีๆวิ่งดีๆ ปีนฮะปีนครับแล้วก็เก็บ potion นะครับผมตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ ห้ามโดนสีแดงห้ามโดนสีแดงอันนี้ห้ามโดนสีฟ้านะครับทุกคนห้ามโดนสีฟ้าห้ามโดนสีฟ้า เอาบอกคนอื่นห้ามโดนแต่ผมนี่โดนรัวๆไปวิ่งครับผมวิ่ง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 อันนี้ต้องมาทางนี้เอ้า ตอนผมเล่นนี่ไม่พลาดเลยนะแต่อัดคลิปนี่พลาดรัวๆนะครับทุกคน ไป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  แล้วก็อันนี้ห้ามโดนที่มันเรืองแสงนะครับในเกมนี้เนี่ยอะไรที่มันเรืองแสงอย่าไปโดนนะผมจะบอกให้ เอาล่วงนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผ่านมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ผ่านได้ไงก่อนมาตรงนี้ได้ไงบั๊กหรือไง โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ 5,000 Stellar Jade oh my god เมื่อกี้เราได้มา 5,000 Stellar Jade ใช่ไหมเราจัดตัวละครใหม่เลย ไปไปไปวิ่ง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  บอกเลยของแท้ นี่มาเข้าทีมพี่สมัสมัดมาในทีมแล้วก็เราใส่ตัวละครก่อนละกัน นี่มาร์ทมาแล้วนะครับผมแล้วก็ add เข้าทีมไปเลย ของแท้นะฮะแล้วก็ขาดตัวเดียวแล้วนะครับตอนนี้ Black Swan ไว้เจอกันลูกพ่อไปทุกคนเราต้องไปเมืองที่2นะครับเพื่อไปอัปเกรดนั่นเองนะครับเป็นเบรด5ดาวก่อนแล้วกันอุ้ย1,000เลยเหรอ3ดาวเนี่ยเฮ้ย fail อ่ะโอ้โห fail เฉยเลยอ่ะ ผมเศร้าโอ้โห fail อีกแล้ว หมดตูดให้ทุกคนหมดตูดให้จะบอกให้ เฮ้ยบวก3สำเร็จแล้ว โอเค stop ไว้ที่บวก3ก่อนแล้วกันไป Sparkle บวก2ยังไงยังไงยังไงโอเค แล้วก็เดี๋ยวพี่ท็อปนะครับจะไปตีบอสให้ดูด้วยนะครับผมเพราะว่าบอสในเกมนี้นี่โอ้โหคุ้มมากนะครับทุกคนการตีบอสนี่บันเทิงสุดๆนะครับไปวิ่งวิ่งวิ่งตอนนี้นะผมมีตัวละครอยู่4ตัวนะซึ่งบอกเลยว่าตีบอสนี่ตุยแน่นอนไม่ใช่ผมนะบอสเอ้ยไม่ใช่ดิจะเล่นมุกอะไรอะเมื่อกี้โอ้โห ไปไปไปนี่ตีบอสนะครับผมเซิร์ฟเวอร์บอส นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูของรางวัลนะ นี่นะครับผมของรางวัลในการตีบอสนะเราจะได้รับเรื่อยๆนะครับผมจะไม่ได้รับแค่ครั้งเดียวนะเราจะได้รับเรื่อยๆนะย้ำว่าเรื่อยๆนะครับทุกคนแต่ก็จะมีเวลา reset อยู่ตรงนี้นะก็มีเวลาบอกอยู่นะครับทุกคนและก็นะตอนนี้บอสนี่บอสก็เหลือเวลาปล่อยตัวอีก10นาที และก็นะผมนี่ติดบอร์ดอีกแล้วอันดับ2โอ้โหนี่ตีนี่ไป6เท่าไหร่นะ600,000หรือว่า 6,000 ล้านวะเนี่ย600,000 ล้านหรือเปล่าน่าจะ600,000 ล้านนะครับทุกคนก็ damage ที่ทำไปก็600,000 ล้านนี่โอ้โหเยอะมาก ติดอันดับอ่ะติดอันดับทุกบอร์ดบอกเลยไปทุกคนเดี๋ยวเรารอบอสเผยตัวดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรายืนรอตรงนี้แหละจัดไปครับผม โอเคทุกคนตอนนี้นะครับบอสก็เหลือ 30 วิแล้วนะครับพี่ท็อปขออธิบายอะไรนิดนึงก่อนละกันนะครับผมก็คือในเกมนี้นะครับจะมีระบบ rebirth ด้วยนั่นเองก็คือเพิ่มระดับเนาะก็เก็บสะสมนะครับผมพลังนะครับที่เราทำได้ก็คือเราก็มา rebirth เรื่อยๆนะครับผมเพื่อเพิ่มความเก่งให้ตัวละครนั่นเองนะครับทุกคนและก็จะมีระบบ achievement นี่เลย
Nope.
ตึงๆนะครับทุกคนถ้าเรานะครับทำภารกิจตรงนี้ได้สำเร็จนะครับผมก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า luck นะครับหรือว่าค่า damage เนาะแล้วก็จะมีค่า backpack ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของค่าเครดิตนั่นเองนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับไปทุกคนไปตีบอสกันดีกว่าตีบอสกันดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่งแล้วคือมีคนมาตีบอสกับผมด้วยไอ้เขียวๆมันคือใครวะเนี่ย ไม่รู้นะฮะ ตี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 
Nope.
จัดไปโอ้โหแล้วคือแบบ ตัวผมนี่โหดมากแต่ก่อนอื่นนะทุกคนผมขออนุญาตโดบก่อนละกันนี่เพิ่ม damage นี่โดบให้หมดครับผมเพิ่มทุกอย่างที่เพิ่มได้นะ จัดไปโอ้โหผมตีทีละเกือบพันล้านนะครับทุกคนตอนนี้ ประมาณ500ล้านนะในการตี1ครั้งนะครับบอสมันยืนนิ่งๆก็จริงนะแต่แบบมันตีแรงมากนะถ้าโดนสักครั้งหนึ่งผมบอกเลยนู่นอ่ะกับบ่อนะฮะ ไปตีตีครับผมนี่ผมตีแป๊บเดียวนะใกล้จะทำลายสถิติตัวเองแล้วนะครับคือสถิติที่ผมทำไว้ก็เท่าไหร่นะ600,000 ล้านใช่ไหม600,000 ล้านนะครับ อันเนี้ยก็คือ200,000 ล้านแล้วนะครับตอนนี้ 200B ก็คือ200,000 ล้านนะครับทุกคนตีไปทุกคนตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆและก็ระดับ rebirth ของผมนะครับตอนนี้ก็อยู่ระดับ master นะครับทุกคน
Nope.
ก็ไม่รู้นะว่า rebirth ไปได้แบบถึงขั้นไหนนะแต่ก็ตอนนี้ผมอยู่แค่ master นะครับมันก็ยังไปได้อีกนะครับทุกคน เดี๋ยวนะทำไมเขาไม่หลบ skill เลยอะ skill บอสแบบอยู่ตรงกลางคือแบบคนนั้นเขาไปยืนตรงกลางตีแบบชิวๆเลยอะกะแบบว่าวิ่งมาใหม่อะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะเกมแนวนี้นะครับผมพูดได้คำเดียวว่าผมนี่เล่นได้ทั้งวันนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่อยากเล่นแบบว่ากับผมนะก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมใน map Honkai Star Rail นั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของปี 2023 นะครับแล้วมาอยู่ในเวอร์ชัน Roblox โคตรตึง พูดได้คำเดียวแค่นี้แหละ ไปทุกคนเราก็ตีเรื่อยๆนะครับผมตีเรื่อยๆฟาดไปฟาดไป
Nope.
แล้วคือคนนั้นเขากลับบ่อรัวๆเลยอ่ะเสื้อส้มๆอ่ะคือแบบกลับบ่อแบบไร้กำหนดอ่ะ แป๊บแป๊บกลับบ่อแล้วคือแบบวิ่งมาแบบเหมือนอะไรอ่ะผมนึกไม่ออกอ่ะมันเหมือนอะไรสักอย่างนะทุกคน วิ่งไปวิ่งมาดูดิโคตรน่ารักอ่ะ อย่างชอบเลยแล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าผมเจอเกมนี้ได้ไงคือผมเลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะคือแบบผมเลื่อนแบบไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วมันมาเจอเฉยเลยอ่ะ ผมเลื่อน Roblox ไถๆไปเรื่อยๆแล้วก็มาเจออะไรอย่างงี้นะครับก็มาเล่นกันได้นะตอนนี้ผมก็ทำ damage ได้ 140,000 ล้านแล้วนะครับทุกคนคือตอนนี้ผมน่าจะขึ้นที่1แล้วแหละ ขอวิ่งไปดูหน่อยดิ วิ่งไปดูหน่อยวิ่งดูหน่อยเฮ้ย 180,000เลยเหรอ ต้องทำเวลาแล้วทุกคนไม่น่าขึ้นอ่ะผมว่าไม่น่าขึ้นที่1อ่ะ คนนั้นเขาทำได้ 180,000อ่ะ ผมเพิ่งได้160,000เลยอะ เหลือ1 นาทีจะทันหรือเปล่า ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับทุกคน เวลานะครับไม่คอยใครไป เรามาลุ้นกันว่าผมจะสามารถขึ้นที่1ของเกมนี้ได้หรือไม่ ตีไปลูกพ่อตีไปช่วยพ่อตีหน่อยลูกขอ skill ultimate รัวๆได้หรือไม่เฮ้ย170,000แล้ว170,000แล้วทุกคน170,000แล้ว อีก30 วินะครับคนนั้นเขาทำได้186,000 ล้าน ผมต้องทำให้ได้190,000 ล้าน ตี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  เฮ้ยทำไม damage ผมไม่ขึ้นเลยอ่ะ นี่ผมกดรัวมากเลยนะ damage ไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วขอซูมหน่อยเฮ้ย skill ultimate ของผมกำลังจะมา10 วิ10 วิถ้า skill ultimate มาผมจะขึ้นที่1ได้ ตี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 อย่าอย่าอย่าตีไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ้ยเฮ้ยนิดเดียวโอ้โหนิดเดียว 1.84 โอ้โหคนนู้นเขา 1.86 อ่ะดูดี เฮ้ยเดี๋ยวนะ 1.85 โอ้โหหนักกว่า 1.86 อีก โอเคทุกคนเรามารับรางวัลกันดีกว่านะครับนี่เลย จะ refresh ทุกวันนะครับผมสำหรับตรงนี้ นี่ไง ได้แล้วนะครับทุกคนได้รางวัล3ลำดับเนาะโอเครับไปก่อนแล้วกัน ได้มา 6,000 Stellar Jade นะครับผมโอเคครับทุกคนและก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจ Roblox X Honkaistarrail ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจเกม Honkai Star Rail 2023 TGA Base นะครับก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์บน Description ได้เลยนะครับผมและก็นะครับสำหรับผู้เล่น Honkai Star Rail นะครับผมยังมีโค้ดไอเทมวาร์ปฟรี 20 และก็เมื่อล็อกอินครบ 7 วันนะครับจะได้รับ Star Rail Special Pass ฟรี 20 ใบทันทีและจะได้สุ่มกาชา Black Swan ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครอยากสุ่ม Black Swan ก็ได้นะครับก็สามารถเอาไปสุ่มได้เลยและก็ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับและก็นะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับในคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย